อาจารย์คะความอ่อนไหวความเปราะบางของทวีปยุโรปโดยรวม ซึ่งขณะนี้ก็ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคะถึงปัญหาผู้ลี้ภัย ดูแล้วจะเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีในครั้งนี้ด้วยไหมคะเพราะว่าอาจจะมีกระแสของผู้คนในประเทศที่ไม่พอใจที่รัฐบาลของประเทศในยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยรับคนลี้ภัยเข้าไปเยอะ ดูแล้วจะมีความเชื่อมโยงกันบ้างไหมคะ
ครับขณะนี้ผมคิดว่าในใจของประชาชนทั่วโลกก็คิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้คงจะเชื่อมโยงกันไม่ว่าระดับใดระดับหนึ่งนะครับ จริงๆสหภาพยุโรปเนี่ยประสบปัญหามายาวนานต่อเนื่องหลายปีนะครับสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับชะลอตัวนะครับสภาพความแตกแยกนะครับในเรื่องของชาติพันธุ์ในเรื่องของนะครับ หลายประเทศที่เกี่ยวข้องกับรัฐบริวารเก่าของสหภาพโซเวียตก็ดีในยุโรปตะวันออกนะครับสภาพปัญหาในยุโรปตะวันตกนะครับในเรื่องการตกงานในเรื่องของ การอพยพเข้าไปในประเทศซึ่งก็ยังถือว่ามี สภาพชีวิตที่ดีกว่ายุโรปตะวันออกแต่ว่าในฝั่งทวีปอื่นๆนะครับก็ทำให้เกิดความแปรปรวนในเรื่องของนโยบายการเมืองนโยบายต่างประเทศนะครับสภาพปัญหาในเรื่องการเมืองการปกครองซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับของผู้นำรุ่นใหม่ๆนะครับเรื่องเหล่านี้ก็ถือว่ากลายเป็นพื้นที่ ที่เคยสงบนะครับแล้วกลับกลายมาเป็นปัญหานะครับแล้วก็ระบบเดิมที่วางไว้ในการรองรับปัญหาเหล่านี้ก็ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อนต่อเนื่องเรื่องผู้อพยพนะครับเรื่องชาติพันธุ์ต่างๆก็กลับมาย้อนนะครับกลายเป็นปัญหาสำคัญก่อนหน้านี้ในช่วงสงครามโลกสองครั้งก็เคยเป็นปัญหาใหญ่มาแล้วนะครับและขณะนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วก็ยังคงมีผลกระทบสูงนะครับ คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงระดับนะครับมหภาคหรือว่าระดับนานาชาติมากขึ้นนะครับในหลังจากนี้ไปแล้วนะครับการที่ฝรั่งเศสเองและทั้งเยอรมันทั้งอังกฤษประสบปัญหาต่อเนื่องในเรื่องการก่อการร้ายนะครับก็คงจะทำให้แกนนำของสหภาพยุโรปนะครับต้องปรับตัวแล้วก็ทำให้หลายๆประเทศคงจะต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยครับ
อาจารย์ประเมินแล้วประเทศในเอเชีย เอเชียเองจะต้องปรับเปลี่ยนเฝ้าระแวดระวังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรคะประธานทางนายกรัฐมนตรีหลี่เซียนหลงผู้นำของสิงคโปร์เป็นผู้นำแรกในเอเชียที่ออกมาประณามเหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับผมคิดว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะเขาเป็นศูนย์การเชื่อมโยงศูนย์การสื่อสารศูนย์การค้าโทรคมนาคมและอื่นๆนะครับ ต้นสัปดาห์หน้านะครับตามกำหนดการเดิมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสิงคโปร์ก็จะมาเยี่ยมเยียนประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้แจ้งเตือนให้กับมิตรประเทศในอาเซียนทราบอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่ากลุ่มคนที่หัวรุนแรงเหล่านี้เชื่อมโยงกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนอุดมการณ์ความรุนแรงในบางประเทศอย่างเช่นออสเตรเลียมีอาสาสมัครชาวออสเตรเลียจำนวนเป็นร้อยคนนะครับไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้แล้วได้กลับมาหรือว่าได้ทยอยส่งประสบการณ์อุดมการณ์เข้ามาเปลี่ยนแปลงคนออสเตรเลียนะครับที่เป็น คนประชาชนของประเทศนั้นๆนะครับรวมทั้งออสเตรเลียในการที่จะก่อเหตุร้ายซึ่งเขาก็ก็ ก็กำลังเฝ้าระวังและควบคุมเรื่องเหล่านี้อยู่นะครับในอินโดนีเซียนะครับในมาเลเซียก็มีคนจำนวนมากนะครับฟิลิปปินส์นะครับอย่างที่เราทราบ ได้เชื่อมโยงกับคนเหล่านี้เขาก็แจ้งเตือนอยู่เสมอนะครับในส่วนของไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเหตุการณ์ทำนองเดียวกันแต่เราก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์นะครับอยู่เสมอนะครับก็คงจะมีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะคุณณัฐฐาครับอาเซียน summit ที่จะเกิดขึ้น เดือนหน้านะครับเอเปกที่จะเกิดขึ้นเดือนนี้เรื่องเหล่านี้ก็คงจะหยิบขึ้นมาซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงนะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับก็คงจะได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็วางระบบการป้องกันมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ปณิธานคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เป็นการประเมินสถานการณ์ถึงเหตุการณ์โจมตีหลายๆระลอกที่เกิดขึ้นที่กลางกรุงปารีสนะคะจนถึงขณะนี้ต้องรอสรุปความชัดเจนที่เกิดขึ้นนะคะว่าโดยรวมแล้วมีผู้เสียชีวิตไปกี่คนรวมถึงเหตุการณ์โจมตีในแต่ละจุดนะคะซึ่งจนถึงขณะนี้มีรายงานว่ามีผู้ก่อเหตุเสียชีวิตห้ารายและมีหลายๆพื้นที่ที่ถูกโจมตีในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วนะคะ
ค่ะ อีกด้านหนึ่งทางกลุ่มสายการบินของ American Airlines ก็ประกาศชะลอเที่ยวบินที่ไปยังกรุงปารีสของฝรั่งเศสนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุรุนแรงขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งสนามบินที่กรุงปารีส สนามบินชาลส์เดอโกลก็ยังคงเปิดทำการตามปกตินะคะ แล้วก็ United Continental Holdings ก็เปิดเผยว่าจะยังคงเที่ยวบิน สาม เที่ยวบินที่จะออกเดินทางไปยังกรุงปารีสในคืนวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นเอาไว้นะคะ อีกด้านหนึ่ง Delta Airlines เปิดเผยค่ะว่าจะยังคงให้บริการตามปกติระหว่างสหรัฐและปารีสค่ะ อีกด้านหนึ่งก็มีการประกาศออกมานะคะว่ายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตบาดเจ็บหรือได้รับผลกระทบในสิงคโปร์ไทยและแคนาดาค่ะ
สำหรับความคืบหน้าของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยขณะนี้ทางรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็ได้สั่งการให้ควบคุมหลายเมืองหลักๆไว้แล้วนะคะเพื่อดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดมากขึ้นเพราะหวั่นว่าจะมีปฏิกิริยาหรือว่ามีผลกระทบตามมาอีกหลายระลอกหลังจากเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นที่กรุงปารีสนะคะมาทบทวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของการโจมตีในพื้นที่อย่างน้อยหกจุดที่กรุงปารีสนะคะ เหตุเกิดที่โรงละครบาตาคลองเสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งร้อยรายนะคะบาดเจ็บขั้นวิกฤตเจ็ดคนค่ะที่ถนนชารอนเสียชีวิตสิบเก้าคนบาดเจ็บสิบสามคนถนนบิชาเสียชีวิตไปสิบสี่คนถนนเอเวนูลาริพับลิกเสียชีวิตไปสี่คนที่สนามฟุตบอลสเตทเดฟรองเสียชีวิตไปสี่คนนะคะและที่ถนนโบมาเชบาดเจ็บสามคนและมีรายงานว่าผู้โจมตีเสียชีวิตไปแล้วห้าคนเจ้าหน้าที่เสียชีวิตห้าคนค่ะ และสำหรับท่าทีของรัฐบาลไทยรวมถึงการเฝ้าระวังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ดิฉันจะสอบถามจากคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขณะนี้ได้รับรายงานถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสล่าสุดยังไงบ้างคะ
รายงานส่วนใหญ่ก็มาจาก จาก ด้านสื่อเป็นหลักนะฮะทางด้านสถานทูตเอง ยังไม่สามารถเข้าไปติดต่ออะไรกับทาง ทางทางการนะครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับความเสียหายของคนไทยว่ามีหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้ก็จะเป็น ข่าวหรือข้อมูลที่ออกมาจากทางการ ฝรั่งเศสที่ไปสู่สื่อต่างๆที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ที่ปารีสครับ
ยังไม่มีรายงานว่าคนไทยบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ครับยังไม่มีครับครับ
ช่วงนี้ต้องเฝ้าระมัดระวังเพิ่มเติมยังไงบ้างคะโดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศเรื่องของทางการทูตนะคะ
ก่อนอื่นใดก็ก็เป็นเรื่อง ด้านต่างประเทศก็ต้องแสดงความ เห็นใจนะฮะ และเสียใจกับทางฝรั่งเศสนะฮะที่ต้องประสบกับ ความเสียหายเช่นนี้นะฮะและก็คนฝรั่งเศสที่ต้องสูญเสีย หรือคนชาติอื่นใดก็ตามนะฮะที่อยู่ในข่ายของหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะฮะที่ ที่เสียหาย ทางด้านอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของการจับตามองนะฮะและหวังว่าทางฝรั่งเศสเองก็คงจะ หาการหาวิธีการแก้ไข และควบคุมสถานการณ์ได้ นะฮะซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องหลักๆก็คือดูแล ผู้บาดเจ็บล้มตายนะฮะแล้วก็ประการที่สองคือติดตาม ผู้ที่ก่อการนะฮะอันที่สามก็คือหาทาง ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านนานาประเทศที่ ติดตามเรื่องนี้อยู่ด้วยความสนใจแล้วก็ด้วยความห่วงใยเนี่ย ก็ก็เพียงแต่หวังว่า เรื่องนี้จะไม่เกิดซ้ำซ้อนขึ้นอีกไม่เพียงแต่ในฝรั่งเศสแต่หวังว่าจะไม่เกิดในประเทศอื่นๆด้วย
ทางท่านรัฐมนตรีต้องเตรียมให้ทางสถานทูตไทยที่กรุงปารีสตื่นตัวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เข้าใจว่าโดยธรรมชาติแล้วนะฮะเมื่อเกิดเหตุการณ์ในที่ใดความตื่นตัวมันจะเกิดขึ้นโดยโดยโดยอัตโนมัตินะฮะใน ที่ทำการของทุกสถานทูตในกรุงปารีสแล้วก็คงไม่ใช่แค่ในกรุงปารีสเท่านั้น นะฮะในประเทศต่างๆด้วยซึ่งก็คงสดับตรับฟัง เรื่องราวทั้งหมด ก็คง ก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้นะและถ้า บางประเทศเนี่ยอาจจะถึงขั้นที่สถานทูตต่างๆก็คงจะสื่อกับชุมชนของชาตินั้นๆนะฮะในประเทศนั้นๆนะฮะเพื่อให้รับทราบว่าที่ชุมชนใหญ่ๆหรือที่ชุมนุม อย่างกรณีของฝรั่งเศสเนี่ย ในโรงละครก็ดีสนามกีฬาอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเข้าไปร่วมด้วยนะก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเอง สิ่งที่เรา ทำได้อย่างมากนะฮะก็คือเตือนไม่ให้ คนไทยเข้าไป ในที่ชุมชนอย่างที่ได้เรียนเมื่อสักครู่นี้หรือ ไม่เข้าไปอยู่ใน สถานที่ที่ ได้เกิดเหตุแล้วหรือคาดว่าจะมี การลุกลามบานปลายแต่ทางที่ดีสุดก็ให้อยู่ในบ้านนะฮะในในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วน
ประเมินค่ะ
ครับส่วนส่วนคนไทย จำนวน หนึ่งที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ มีถิ่นอาศัยอยู่ที่นั่นก็คือนักท่องเที่ยวเอ่ยหรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็ ก็คงเป็นธรรมชาติอยู่ ที่จะต้องรอจนเหตุการณ์สงบ นะถึงจะถึงจะเดินทางออกมา โดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าจะต้องออกมาในช่วงเวลาเนี้ย จากการท่องเที่ยวตามแผน ก็อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเที่ยวบินนะความขลุกขลักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ ก็ก็น่าจะอยู่ในภาวะที่ดีสุดที่จะ ปลีกตัวห่างออกไปจากสถานที่เพราะว่าปารีสก็กว้างใหญ่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตสิบและสิบเอ็ดเนี่ยก็ไม่ใช่ที่ที่เป็นจุดท่องเที่ยวแต่อย่างใดครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะคนไทยที่อาศัยอยู่ที่กรุงปารีสมีจำนวนเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมคะ
ปารีสเป็นเรือนพันนะฮะหลายพันนะฮะ ในฝรั่งเศสก็เรือนหมื่นประมาณสามหมื่นสามหมื่นกว่าๆนะฮะ
ค่ะถ้าเทียบกับเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่สำนักงานชาลีเอบโดจนถึงวันนี้ต้องได้เตือนคนไทยให้ต้องเฝ้าระมัดระวังกันมากขึ้นกว่าระดับปกติไหมคะ
ก็เป็นธรรมชาติของคนนะฮะในเมืองนั้นๆนะฮะที่ติดตามเรื่องราวต่างๆก็เขาจะระวังตัวของเขาอยู่แล้วนะฮะทางทางฝ่ายราชการก็ ก็เพียงแต่ให้รับรู้ว่า ประเทศอย่างฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วจะมีความตื่นตัวอยู่อย่างมากนะฮะหลังจากกรณีเหตุการณ์ชาลีเอบโดนะฮะ ฉะนั้น สภาวะการในปารีสโดยทั่วไปตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเนี่ยนะฮะมาจนถึงช่วงเวลานี้เขามีการ กวดกวดขันดูแลกันอย่างอย่างอย่างเอาใจใส่กันอยู่เป็นประจำนะฮะ และผู้คนชาวฝรั่งเศสด้วยเขาเขามีความตระหนักรู้เกี่ยวกับ ความเสี่ยงภัยอยู่บ้างพอควรทีเดียวเนี่ยที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคนไทยเองคนไทยเองก็อยู่ในสภาวะเช่นนั้นด้วยครับ
ค่ะ ทางรัฐบาลไทยต้องประกาศจุดยืนหรือว่าต้องแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างเป็นทางการไหมคะอย่างกรณีของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ได้โพสต์ผ่าน Facebook แล้วและระบุว่าตกใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและระบุว่าเป็นความสูญเสียต่อมนุษยชาติโดยรวมค่ะทางไทยต้องมี
ท่าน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 นายกท่านท่านท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้แสดง
การแสดงจุดยืนชัดเจนไหมคะ
มีการประกาศนะฮะ ท่าที แถลงออกมาแล้วนะฮะสำหรับประเทศไทยท่านนายกประยุทธ์ได้แสดงความเสียใจ นะฮะและเห็นใจฝรั่งเศสนะทั้งภาครัฐบาลและก็ประชาชน นะฮะ ได้ได้แถลงออกไปแล้วครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเสียงสะท้อนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะคุณดอนปรมัตถ์วินัยว่าเตรียมที่จะตื่นตัวและพยายามที่จะดูแลคนไทยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เชื่อว่าผู้คนที่อยู่ในสถานการณ์โดยเฉพาะที่กรุงปารีสก็คงจะต้องพยายามระมัดระวังตัวเองกันอยู่นะคะหลังจากที่ได้เห็นเหตุการณ์โจมตีเกิดขึ้นหลายๆระลอกค่ะ
ล่าสุดนอกจากแคนาดาคนแคนาดาคนสิงคโปร์และคนไทยในฝรั่งเศสจะมีรายงานว่าไม่ได้รับผลกระทบนะคะล่าสุดมีรายงานว่าอินเดียรายงานออกมาว่าล่าสุดคนอินเดียในปารีสเองก็ไม่ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าสิงคโปร์ประกาศเพิ่มระดับการเตือนภัยและจะจับตาเหตุรุนแรงจากการโจมตีในฝรั่งเศสต่อเนื่องนะคะอีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสก็เดินหน้าเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและเก็บหลักฐานแล้วค่ะ ทางด้านนายจัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาประกาศค่ะว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆบ่งชี้ว่าชาวแคนาดาได้รับบาดเจ็บหรือว่าตกเป็นเป้าหมายจากเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้นะคะ ขณะที่ตึก World Trade Center เดิมหรือที่เรียกว่า Ground Zero ในนครนิวยอร์กเปิดสัญญาณไฟสีแดงขาวและน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติฝรั่งเศสเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวฝรั่งเศสทั้งประเทศค่ะ
ในโซเชียลมีเดียเองก็มีการรายงานนะคะร่วมกันรายงานไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวหรือว่าบรรดาผู้คนที่อยู่ในกรุงปารีสนะคะต่างแสดงความเสียใจแสดงความตกใจกับเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นถึงหกจุดในครั้งนี้กลางกรุงปารีสนะคะเหตุเกิดเมื่อประมาณช่วงกลางดึกตามเวลาคืนวันศุกร์ที่กรุงปารีสค่ะและได้เห็นข่าวคราวของผู้นำจากหลายๆประเทศนะคะที่ออกมา กล่าวประณามต่อเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งประเทศสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนแห่งประเทศสหราชอาณาจักรนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลงแห่งประเทศสิงคโปร์นะคะรวมถึงนายกรัฐมนตรีผู้นำของสเปนผู้นำของตุรกีค่อยๆทยอยออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับผู้คนที่ปารีสขณะนี้ก็เริ่มติดแฮชแท็กปารีสแล้วเพื่อต้องการที่จะแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์โจมตีในครั้งนี้ซึ่งจนถึงขณะนี้รายงานระบุว่า ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนนะคะที่เสียชีวิตไปขณะที่ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไป ห้า คน และเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไป สี่ คนค่ะเป็นเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นทั้งการวางระเบิดและกราดยิงหลายจุดนะคะ พื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือที่โรงละครบาตาคลอง ซึ่งกำลังมีการแสดงคอนเสิร์ต มีช่วงแรกมีผู้คนถูกจับไว้เป็นตัวประกันหลังจากนั้นถูกกราดยิงมีผู้เสียชีวิตรวมถึงหนึ่งร้อยคน ที่ถนนชารอนเหตุยิงเสียชีวิตไปสิบเก้าคนถนนบีชาเสียชีวิตสิบสี่คนบาดเจ็บสิบคนนะคะถนนเอเวนูเดลาริพับลิกเสียชีวิตสี่คนสนามฟุตบอลสเตทเดฟรองเสียชีวิตสี่คนถนนเบอร์มาเชบาดเจ็บสามคนบาดเจ็บสาหัสสามคนและบาดเจ็บอีกสี่คนสำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่กรุงปารีสขณะนี้ทางรัฐบาลก็ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วและขอความร่วมมือจากประชาชนว่าอย่าออกนอกบ้านในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดบริเวณชายแดนด้านฝั่งประเทศเบลเยียมก็ถูกสั่งปิดแล้วนะคะเป็นหนึ่งในมาตรการที่ต้องการกระชับความปลอดภัยโดยรัฐบาลฝรั่งเศสในการติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดเป็นเหตุโจมตีที่ถูกจับตามองอย่างมากเพราะว่าเป็นการปฏิบัติการหลายๆพื้นที่ในเวลาเดียวกันกลางกรุงปารีสนะคะซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ยังไม่มีกลุ่มไหนออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่ประธานาธิบดีฟรังโซออลลองระบุแล้วว่าเป็นการกระทำของกลุ่มก่อการร้ายในการโจมตี กรุงปารีสในครั้งนี้ค่ะสร้างความตื่นตระหนกอย่างมากนะคะสำหรับผู้คนแต่ก็มีการให้กำลังใจกันโดยเฉพาะประธานาธิบดีฟรังโซออลลองระบุว่าคนฝรั่งเศสจะต้องใช้ชีวิตต่อไปได้ตามปกติ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจับตามองว่าเกี่ยวเนื่องกับเหตุโจมตีสำนักงานชาลีเอบโดนิตยสารล้อเลียนในเชิงการเมืองซึ่งถูกโจมตีไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งนะคะเหตุการณ์ครั้งนั้นยังอยู่ในความทรงจำสำหรับผู้คนที่ประเทศฝรั่งเศสและครั้งนี้มาเกิดขึ้นศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนตามเวลาของประเทศฝรั่งเศสนะคะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนกำลังออกไปใช้ชีวิตกันในช่วงเย็นวันศุกร์ไม่ว่าจะไปนั่งกันที่ตามผับตามร้านขายเครื่องดื่มตามร้านอาหารภัตตาคารต่างๆรวมถึงกำลังดูการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีฟรังโซออลลองเป็นหนึ่งในผู้ที่ไปติดตามการแข่งขันด้วยแต่ว่าก็ได้รับการคุ้มกันและไม่ได้รับบาดเจ็บ สำหรับท่าทีของนานาชาติผู้นำก็กำลังค่อยๆทยอยออกมากล่าวประณามเหตุโจมตีในครั้งนี้และเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเดินหน้าดูแลความสงบดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนต่อไปค่ะ
สำหรับหมายเลขโทรศัพท์ที่คนไทยในกรุงปารีสจะสามารถติดต่อได้ผ่านสถานทูตไทยในกรุงปารีสเพื่อประสานความห่วงใยจากไทยไปสู่คนรู้จักหรือว่าญาติพี่น้องที่ยังอยู่ในปารีสนะคะอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ สาม สาม หก ศูนย์ สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า นะคะย้ำอีกครั้งนะคะ สาม สาม หก ศูนย์ สาม ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ค่ะหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่คนไทยในไทยจะติดต่อเพื่อสอบถามความเคลื่อนไหวความปลอดภัยของคนรู้จักหรือว่าญาติพี่น้องของตัวเองก็คือเบอร์โทรศัพท์ของสถานทูตไทยที่กรมการกงสุลนะคะ ศูนย์ สอง ค่ะ ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเดวิดคาเมรอนได้ทวิตนะคะบอกว่ารู้สึกตกใจอย่างมากต่อเหตุ ความรุนแรงเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นกลางกรุงปารีสเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา และขอร่วมสวดมนต์แสดงกำลังใจนะคะขอส่งกำลังใจไปให้ผู้คนที่ปารีสด้วยค่ะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะว่าเป็นการกระทำที่ส่งผล ต่อมนุษยชาติและเป็นความโหดร้ายกับเหตุโจมตีในครั้งนี้ค่ะ สำหรับท่าทีของประเทศในตะวันออกกลางก็น่าจับตามองนะคะว่ามีท่าทีออกมาอย่างไรโดยทางผู้นำของกาตาร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ได้ โจมตีเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วค่ะ และมีแถลงการของ รัฐบาลกาตาร์นะคะที่ประจำ โดยแถลงโดยสถานทูต ที่กรุงปารีสระบุว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายและขอประณามอย่างรุนแรงต่อเหตุการณ์โจมตี อย่างไร้ความปราณีในครั้งนี้และขอแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตทั้งหมด จากเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นกลางกรุงปารีสค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดที่กรุงปารีสอยู่นะคะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะกลับมาย้อนมองตั้งแต่เริ่มต้นนะคะที่ประมาณเวลาประมาณ สี่นาฬิกาตามเวลาในไทยหรือว่า ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นตามเวลาฝรั่งเศสกลุ่มผู้ก่อเหตุโจมตีหลายๆจุดในกรุงปารีสนะคะบริเวณเขต สิบเอ็ด โดยมีทั้งเหตุระเบิดฆ่าตัวตายแล้วก็การกราดยิงทั่วกรุงปารีสเบื้องต้นมี สาม แห่งคือที่ศูนย์ศิลปะบัตตกลองนะคะ โดยโดยใช้ปืนออโตเมติกกราดยิงผู้ที่มาชมการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็ศิลปะในช่วงนั้นโดยการแสดงเป็นของศิลปินอเมริกันค่ะจุดที่สองเป็นร้านอาหารแล้วก็จุดที่สามอยู่ใกล้กับสนามกีฬาสตาดเดอฟรองซ์ทางเหนือของกรุงปารีสนะคะที่กำลังมีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างเยอรมนีและฝรั่งเศส เบื้องต้นจุดนั้นมีผู้เสียชีวิต สี่สิบสาม คนนะคะโดยผู้ที่อยู่ในโรงละคร ปัตตกรองถูกจับเป็นตัวประกันค่ะและสุดท้ายเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถสังหารผู้ก่อเหตุที่อยู่ในโรงละครปัตตกรองได้เข้าไปตรวจสอบก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะ
เป็นความพยายามของ Thai PBS ที่จะเกาะติดสถานการณ์เหตุโจมตีที่เกิดขึ้นอย่างน้อย หก จุดที่กลางกรุงปารีสเมื่อช่วงกลางดึกตามเวลาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะจนถึงขณะนี้ผู้เสียชีวิตอย่างไม่เป็นทางการ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนค่ะและเจ้าหน้าที่กำลังพยายามที่จะติดตามกลุ่มผู้โจมตีซึ่งยังไม่มีรายงานแน่ชัดนะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีในครั้งนี้ค่ะถ้ามีความคืบหน้าจะกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับรายการของ Thai PBS เพื่อเกาะติดสถานการณ์เหตุโจมตีที่กรุงปารีสค่ะช่วงนี้คุณสรันทรแก้วเวียงชัยดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Terroristes.